สุดท้ายครับพี่เต๋า
เต๋า
มาเลย
พี่เต๋าคะ
ครับ
เราเลิกกันเถอะพี่เต๋า
โอ้โห ล้มทั้งยืนเลยคำนี้โอ้โหนี่ดูอารมณ์ดูอารมณ์ โอ้โห ทำไม
มีตั้งหลักด้วยตั้งหลักด้วยมีตั้งหลักด้วย
ระวังเลยนะ
ทำไมน้ำชาทำกับพี่อย่างนี้ 1 2 3ไป
ยังไม่โป๊ะ
พี่เต๋าต้องเต้นท่าต่อไปไส้พุงให้ฉันดู
เดี๋ยวพี่จะเต้นให้น้องดูเป็นตัวอย่างมา ดูพี่เต้น
นี่
ไม่ใช่ พี่เต๋ารู้ดีว่าฉันเต้นยังไง
ได้ไงครับ
ดูเด็กข้าดิเว้ยรักแท้รักคืออะไร
ปรึกษา
ไปเต้นเลยเต้นมาดูรักแท้รักคืออะไร รักแท้รักคืออะไร
อ่ะ music
โอเค
ไปเปล่าจับมือเลย ถามก่อนใจไหม
สะใจค่ะ
สะใจหรือยังจ๊ะ
สะใจแล้วค่ะ
โอ้
บทลงโทษอกหักอยากขังตัวเอง น้ำชาเลือกคนที่ไม่สามารถสอนให้รู้จักคำว่ารักแท้ได้ คนที่น้ำชาเลือกจะต้องโดนลงโทษโดนขังอยู่ในกล่องเงียบๆคนเดียวแล้วนั่งฟังเพลงที่น้ำชาร้องจนจบ
หนึ่งในนี้ต้องเป็นทั้งผู้ที่สมหวังและผู้ที่อกหักนะครับ
เราเอาผู้อกหักก่อน
ต้องตัดสินใจแล้วครับใครจะต้องเป็นผู้ที่ผิดหวังอกหักไปเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวในนั้นครับ
พี่แจ๊คคะ ขอโทษ
ไอ้บ้าเออมาฉีกให้เด่นคนเดียว
ชาว่าพี่แจ๊สควรจะเข้าไป พักสักแป๊บหนึ่งในนั้น
ลองเลือกพี่
พี่แจ๊สค่ะ
เดี๋ยวสิ
ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่มางานเปิดบ้านใหม่ของผม ผมคิดว่าการทำบุญบ้านของผมครั้งนี้ทุกท่านคงจะมีความสุขนะครับ
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว อ้าวขณะที่เขาเก็บตัวอยู่เงียบๆเพราะความอกหักของเขานะครับ น้องน้ำชาก็มีเพลงมาฝากอีกหนึ่งเพลงด้วยนะครับในอัลบั้มนั่นก็คือเพลงดาวบนฟ้าปลาในน้ำเธอในฝัน ตั้งใจฟังให้ดีนะแจ๊ค
มีดาวบางดวงที่ฉันอาจอยากได้มันแต่ไม่ฝันให้มันลงมา ให้ติดอยู่บนฟ้า คงดีกว่าฉันเอามาเก็บมัน มีปลาบางตัวที่ฉันมองว่าสวยงามแต่ไม่เคยคิดลองจับมา ให้ว่าอยู่ในน้ำคงดีกว่าก็ดูจะสวยกว่า ไม่ขอไปทำอะไรให้ได้มา จะปล่อยไปตามนั้น ให้ดาวอยู่บนฟ้า ให้ปลาอยู่ในน้ำและปล่อยให้ความรักเป็นเพียงแค่ฝัน เธอไปได้
ถึงแม้ว่าเมื่อกี้อาจจะแย่ที่สุดในส่วนหนึ่งนะครับแต่คุณแจ๊สก็ยังอยู่ในสารระบบในการเลือกนะครับว่าใครคู่ควรกับน้องน้ำชาในการที่จะมาเป็นกูรูสอนรักแท้กับน้องมากที่สุดอย่าลืมนะครับได้หอมแน่ๆนะครับ
น้องน้ำชา น้องน้ำชาคิดว่าหนุ่มท่านใดคู่ควรที่จะมาสอนคำว่ารักแท้ให้กับน้องน้ำชา
และแล้วเวลาแห่งการรอคอยกำลังจะสิ้นสุดลง น้ำชาจะเลือกชายหนุ่มคนไหนใครจะเป็นคนที่สามารถสอนให้น้ำชาได้รู้จักคำว่ารักแท้ใครจะเป็นคนที่สามารถพิชิตใจน้ำชาและคว้ารางวัลได้หอมแก้มน้ำชาไปครอบครอง
1 2 3
พี่เต๋อค่ะ
พี่เต๋อ
มาแล้วครับ
มาตรงกลางเลยตรงกลางเลย คุณเต๋อครับ
ครับ
รักแท้ของคุณเนี่ย
คิดว่ามีจริงไหม
อ๋อมีจริงครับ
มีจริงรักแท้คือ
คงเป็นการเสียสละนะครับ
เป็นการเสียสละ
ใช่ครับ
รักแท้คือการไม่หวังได้อะไรตอบแทน
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
พูดมาตั้งแต่ต้นเลยครับพูดมาตั้งแต่ต้นถูกไหม
ใช่ครับ
ถูกไหม
งั้นก็ไม่ต้องหอม
ใช่ครับ ทำไมคิ้วขมวด
มันยังเจ็บที่ดึงเมื่อกี้ครับ
เห็นไหมบอกแล้วเขาไม่จริงใจกับใคร
ก็รักแท้รักแท้คือไม่หวังอะไรตอบแทนนี่รักแท้
เขาบอกแล้วเขาเสียสละและไม่หวังอะไรจากใครทั้งนั้น
ทำไมแล้วทำไมต้องหอม
ของการหอมเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีการตอบแทน
วันนี้ผมมาเพื่อแก้มน้ำชา
เอาเชิญทั้งหมดมาตรงนี้เลยนะครับทั้งหมดมาตรงนี้เลยโอ้น่ารักมากๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านเลยที่มาร่วมสนุกกับ Ono Show ของเราน้องน้ำชาฝากผลงานอัลบั้มของตัวเองตรงนี้ไว้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของน้ำชานะคะเพลงรักแท้ยังไงเพราะว่า MV ก็เพิ่งปล่อยไปได้สักพักอะไรเงี้ยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยติดตามผลงานกันด้วยค่ะ
น่ารักน่ารักนะครับร้องเพลงเพราะๆอย่างนี้น้องเต๋อบ้างครับ
ผมก็มีซิทคอมนะครับแล้วก็มีเบื้องหลังก็คือมีงานเขียนบทภาพยนตร์อยู่ครับกับ GTH ครับ
นี่อาร์ตี้
ก็ปลายปีนี้เดี๋ยวจะมีหนังครับผม
เรื่อง
บุญชู10ครับ
อ๋อบุญชู10นะครับ
โอ้บุญชูที่10แล้วครับ
ครับ
เกลือครับ
ซิทคอมครับของซีเนริโอนะฮะแล้วก็แม่นาคพระโขนงใน musical ด้วยครับ
นะครับ
แล้วก็เร็วๆนี้เราสองคนจะบุกไปบ้านเขาฮะ
ไปเป็นต่อบ้างครับ
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันแน่นอนอ้าวเต๋าครับ
พี่เต๋าครับ
ในเรื่องนี้จะมีพยองครับแล้วก็มีคุณหญิงฉันทนา
เฮ้ยอย่าไปพยองพยองนะเดี๋ยวไม่มีคนจ้างเราดิ
ชื่อละครครับ
เอาเหรอ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านอีกทีหนึงนะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมครับก่อนนอนก็ปิดโทรทัศน์ครับอย่าปิดด้วยรีโมทครับปิดที่สวิตช์เลยนะครับเพราะว่าเราทุกคนนะครับมีส่วนทำให้โลกร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนก็มีส่วนช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยครับ
ทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าแล้วก็แถมยังประหยัดพลังงานช่วยชาติช่วยโลกของเราด้วยครับ
วันนี้เราลากันไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับวันพฤหัสหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ